วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อสุน วัดบ้านเสือโก้ง เป็นเหรียญเนื้อทองแดงออกปีพศสองพันห้าร้อย จังหวัดมหาสารคามนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะ แต่ถ้าเหรียญสวยๆนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นเลยนะครับ ราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะ ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะ เดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณากันนะครับ บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้าย บริเวณนะตรงเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นลักษณะคล้ายๆตัวหนอนนะมีเส้นแตกนูนคมขึ้นมานะครับผมโค้งขึ้นไปลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะ จะต้องเป็นเส้นลวดนูนคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวรอเรือนะครับผมมุมล่างตรงกลางเนี่ย เห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะซ้อนอยู่อีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดหนาๆนะนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเนี่ยผมจะแคงให้ดูนะ เห็นไหมครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ยด้านในเนี่ย จะมีเส้นลวดหนาๆนะครับผมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดนะครับผมตรงจีวรนะ มุมนะครับผมฝั่งขวาตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางเนี่ยตรงพื้นเหรียญเนี่ยเห็นไหม จะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นขีดนะนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะ เห็นไหมครับผมบริเวณตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีขีดนะนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตที่สี่นะครับผมบริเวณนะตรงริมฝีปากท่านนะครับผมมุมฝั่งขวา บริเวณตรงริมฝีปากท่านนะครับผมตรงพื้นด้านในมุมฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดนะครับผมอยู่ซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะเป็นขีดแนวเฉียงเล็กน้อยนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมตรงด้านในเนี่ยจะมีขีดนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงพื้นผมนะครับผมมุมด้านบนตรงกลาง บริเวณตรงพื้นผมนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงพื้นเนี่ย จะมีเส้นลวดนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ เป็นเส้นลวดคมๆเลยนะครับผมบริเวณตรงพื้นผมเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะ คมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านนะครับผมมุมตรงกลาง บริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะลักษณะใบหน้าเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากัน บริเวณตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะแต่ถ้าสวยๆนะถึงแสนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านหลังกัน จุดสังเกตด้านหลังเนี่ยจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณนะครับผมตรงหัวอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณตรงหัวอักขระนะครับผมมุมล่างตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงหัวอักขระเนี่ยเขาจะติดกับเส้นลวดยันนะครับผมเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมบริเวณตรงหัวอักขระเนี่ยเขาจะติดกับเส้นลวดยันลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงพื้นเส้นลวดยันมุมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับแบนลงไปลักษณะแบบนี้นะแต่เส้นลวดด้านบนเนี่ยเขาจะนูนขึ้นมานะครับผมแต่ตรงกลางเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยบริเวณตรงเส้นลวดตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะปั๊มแบนลักษณะแบบนี้นะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งซ้ายบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งซ้ายเนี่ยตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยเขาจะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นแนวนอนนะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมที่เส้นลวดตรงกลางเนี่ยจะเป็นเส้นลวดโค้งนะติดกับเส้นลวดอักขระลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นมาเล็กน้อยนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นขีดนะแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนฝั่งขวานะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนฝั่งขวาเนี่ยตรงหัวเส้นลวดอักขระเนี่ยตรงมุมด้านในเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับผมซ้อนอยู่อีกทีนึงนะเป็นขีดคมๆนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในนะครับผมเห็นไหมครับผมบริเวณตรงเนี้ยผมที่ผมตะแคงให้ดูเนี่ยจะมีขีดนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในเส้นลวดอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมนะด้านหลังกัน บริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะอ่าถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะแต่ถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยถึงแสนเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณนะครับผมด้านข้างกัน บริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมนะครับผมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ความหนาของเหรียญเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมจะไม่หนามากนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะการตัดนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางฝั่งขวานะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมมุมนะฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งขวา ลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายแต่ถ้าสวยๆเนี่ยถึงแสนเลยนะ
ครับ
อันนี้การรีวิวของผมนะเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ
อาก็